เฮ้ย โคตรน่ากลัวตอนนี้ เฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย แค่กับฝุ่นเลยแต่จริงๆอยู่บนเกาะบนกิ่งไม้ใบไม้ก็จะมีเสียงหยดป๊อกป๊อกป๊อก ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะประมาณสี่ทุ่มใช่ไหมเอ
สี่ทุ่มครึ่งแล้วครับ
อาบน้ำมาแล้วอิจฉาพวกอาบน้ำมาแล้วผมก็ต้องไปอาบน้ำนี่อุปกรณ์ของผม มีสบู่แบ่งก้อน <laughs> โอ้น่าสงสารเห็นไหมเออแฟตน่าจะเออนี่เห็นไหมสามคนนะครับสบู่นกแก้วก้อนเดียวแล้วก็มียาสีฟันดอกบัวคู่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  แล้วก็มีแปรงสีฟันที่ใช้แล้วแต่ว่าห่อทิชชู่มาอย่างดี โอเคประมาณนี้แล้วก็รถพวกเรา ผมต้องไปอาบน้ำแล้ว
น้ำมันเย็นเย็นครับ
น้ำเย็นใช่ไหม
เย็นเย็นไม่เท่าไหร่ครับ
ประเด็นคือ
มันไหลช้า มันเย็นแล้วต้องทรมานอาบไม่เสร็จ
<laughs> โอ้ยตายแล้วกู โอ้ยหนาวตอนนี้น่าจะประมาณสักยี่สิบองศานิดๆนะ
ครับ
ยี่สิบกว่าองศานี่ก็คือเต็นท์ที่ผมนอนนะครับ ตอนแรกว่าจะนอนด้วยกันกับเอนะดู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 เอดูหุ่นเอ
ครับคนเดียวก็เต็มแล้ว
ไซ ไอ้หนุ่มไซหมีดูสิเต็นท์แค่นี้เองจะไปอยู่ได้ยังไงใช่ไหมฮะนั่นแหละ โอเค ก็เลยมาไปเช่าเต็นท์มาเพิ่มเต็นท์หลังละร้อยห้าสิบนะครับผมแล้วก็ชุดเครื่องนอนก็ห้าสิบบาทก็สองร้อยคืนนึง ก็คล้ายๆกับไปนอนในเมืองเช่าห้องสองร้อยประมาณนี้ ไปไปกันเลยนะครับผมไปอาบน้ำกัน สายโยนเหรอ <laughs> เป็นไงบ้างน้ำไหลช้าไหม
ก็มีช้านะ
ไม่ช้าใช่ไหม
ก็พอดีแหละ
ขั้นตอนแรกก็ต้องแปรงฟันก่อนนะห้องน้ำผู้หญิงก็จะอยู่ฝั่งทางด้านขวามือ ผู้ชายก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือสิ สบู่ก้อนนี้สามคนใช้นะครับนี่ สามคน ก่อนใช้ไม่ได้ อันนี้ก็กดไม่ลงอ๋อได้อยู่ เฮ้ย ไม่ได้ ก่อนไม่ได้ โอ้ เดี๋ยวก่อนไหนใช้ได้บ้าง ขอให้มันใช้ได้ เออต้องอย่างนี้หน่อย เมื่อกี้ไม่มีสลักแบบนี้ ใช้ไม่ได้เดี๋ยวขอพิสูจน์ความเย็นของน้ำนิดนึงนะครับผมโอเคโอเคใช้ได้อยู่ ตอนแรกนึกว่าจะเบา เย็นโอ้แต่ว่าหนาวเย็นมาก โอ้โห กว่าจะอาบน้ำเสร็จก็ทุลักทุเลเลยท่านผู้ชม ตอนนี้น่าจะประมาณเกือบห้าทุ่มนะสี่ทุ่มกว่าๆเดี๋ยวเดี๋ยวมืดแล้วมืดแล้ว ขอใช้ไฟนะ ขอใช้ไฟฉายจากมือถือนะครับ เดี๋ยวหนึ่งเต้นค่อยว่ากันหนาวหนาวหนาว โอ้ยมาถึงละพวกนี้มันตากผ้าครับตากผ้าอย่างงี้ดีไม่เจอกางเกงในนะ โอ้โห เราไปดูข้างในแต่ละเต็นท์มันทำบ้าอะไรกันอยู่ ว้าว Good evening Good night นั่นนะโจกกขาขาว
สวยงาม
คนนี้ก็กำลัง
เฮ็ดหยังอยู่บักคักบักโดน
คุย โอ้ผมอาบน้ำ
อาบน้ำอีหยัง
อาบน้ำแล้วก็ทำนั่นทำนี่
โอ้ อาบน้ำไปกี่น้ำ
เออ แล้วแต่มึง เออคนนี้ก็ทำอะไรโอ้ดูหนัง ดูหนังโป๊ดู Pornhub ดู Pornhub กันอยู่ โอเคโอเคโอเคแต่ผ้ามันตรงนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวสี สีน้ำเงินของใคร
สีชมพู
สีน้ำเงินของเอโอเคสีชมพูของสหาย ดูแต่รูปตอนนี้ก็เป็นยังไง
เข้ารักแด้แล้วนะ
นี่รีวิวการนอนเต็นท์มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ
โดยตรงแล้วเนาะ
ถ้าใครไม่เคยมานอนเต็นท์อ่ะผมอธิบายไว้เลยนะมันจะมีอะไรบ้างสหายโย
มันก็จะมี
อ่ะ
ถุงถุงนอนต้องมี
อันนี้คือเตรียมเองมาเองใช่ไหมทั้งหมด
มาเอง
ทุกอย่างเลยใช่ไหม
เมียน
โอเคมีเสื่อเสื่อก็เอามาเองใช่ไหม
เสื้อ เมียน
เสื่อ
เสื้อถุงนอนเต็นท์
ถุงนอนแล้วก็เต็นท์
แค่นี้แหละ
อ่าก็คือไม่ได้เสียตังค์อะไรให้อุทยานเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ผ้า
โอ้ ประมาณนี้นะครับ
ผ้า เต็นท์
โอเคคุณประหยัดไปได้กี่บาทถ้าเทียบกับ A กับผม
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทใช่ไหม
เอ้ยประมาณ
เท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อย
อันนี้ผมต้องแบกไง
<laughs> คุณแบกเออก็ไม่เป็นไรร้อยเจ็ดสิบบาทนะ ร้อยเจ็ดสิบบาทกับการไม่ต้องแบกอะไรมา โอเค good night สายโย
โอเคคุณนาย
ว้าวนี่ก็คือการเยี่ยมเยียนเต็นท์แรกก่อน
เยี่ยมมิสเฮน
เยี่ยมเยียนเต็นท์แรกนะ <laughs> อะไรเอทำอะไร
ไม่เกี่ยวครับ
<laughs> ย้ายเกือบ เดี๋ยวเรามาเยี่ยมเยี่ยมเยือนเต็นท์นี้กัน เต็นท์นี้เป็นยังไงบ้างข้างในมีหนังโป๊อะไรสักเรื่อง
โอ้ยอุปกรณ์หนังโป๊เพียบครับ
อุปกรณ์หนังโป๊เพียบเลย
เอาไปถ่ายทำหนังโป๊
นี่ gimbal ระดับเทพ ดูนะครับโอ้เอากางเกงมาเป็นหมอน
ใช่แล้ว
สุดยอดนี่แหละก็เราต้อง adapt นะ
ครับ
เราต้อง adapt
ไม่มีอะไรมา
เออไม่มีอะไรมาก็คือมาแต่ตัวแล้วก็มาหาที่นอนเอาข้างหน้า
ใช่แล้วครับ
อาศัยเงินแก้ปัญหา คือ ขาหน้าแข้งคุณโดนอะไรมา
อ่าบาดแผล biker ครับ
<laughs> โดนนานยัง
ประมาณสองอาทิตย์หนึ่งนะอาทิตย์หนึ่งอะ
เอ้าไปโดนยังไงทำไมไม่เห็นเล่าให้ฟัง
เดินไปตลาด ไปตลาดครั้งนี้ก็เห็น ซอกเล็กๆเออก็เลยเดินไป
อ๋อเข้าใจแล้วรถเขาร้อนๆอยู่รถเขาร้อนๆอยู่
<laughs> ยังร้อนอยู่
เราก็เอาไปนาบอยากกินเนื้อย่าง อยากกินหมูกระทะ
วันนั้นใส่กางเกงขาสั้นด้วยปกติ
ไม่รอทำไมไม่รอมาทริปนี้ <laughs> เอียนเลยหมูกระทะ โอเค good night
ครับครับ
ดูหนังโป๊ต่อไปนะเอไม่ควรละนี่คือเต็นท์ผม อุ้ย ใครไม่มีลิปมันมาถามเอากับผมนะ ปากแห้ง
เอาผมเอาวางไว้บนเตาอะครับรีบมัน
อ้าว <laughs> มันมันไม่ใช่แล้วมันหมู เออ ก็จะมีลิปมัน นี่ ลิปมันวาสลีนอุ้ย ไม่มียุงนะตรงนี้ แปลกแต่จริงไม่มียุง หมอน เราจะเข้าดักแด้แล้วมันสหายโยมันเข้าดักแด้ไปเรียบร้อยแล้ว เอ่อถุงนอนนี้ก็เป็นตาตาอะไร ตาอุทยานแห่งชาตินะครับผม National Park Thailand นี่คือตาที่ Universal มากสำหรับประเทศไทย ซิปนี้ก็จะเปิดมาประมาณหนึ่ง ให้อากาศเข้าครึ่งหนึ่ง ถุงนอนก็ยัดเข้าไป ยัดตัวเข้าไปเป็นดักแด้ Good night ครับผมราตรีสวัสดิ์เจอกัน tomorrow โอ้ ท่านผู้ชมมันคืออะไรเนี่ยเป็นหมอกหรือเปล่าครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ครับ อย่างเยอะ ตอนนี้คนนี้ก็กำลังนอน กรนอยู่นะได้ยินไหมครับได้ยินเสียงกรนไหม ได้ยินเสียงกรนของเต็นท์นี้ไหมครับ โอ้บรรยากาศโคตรได้มันคืออะไร เป็นคล้ายๆกับฝุ่นหรือว่าอะไรสักอย่างหรือว่าไอหมอกวะ โอ้แปลกว่ะ ไปไปเข้าห้องน้ำกัน โอ้โห เย็น เฮ้ยมันคืออะไรเนี่ย ไม่เข้าใจทำไมเป็นอย่างนี้ ฮะ โอ้คล้ายๆกับหิมะก็ไม่ใช่นะ โคตรน่ากลัวตอนนี้ โอ้โห โอเค เจี๊ยบ โอ้ยหมอกหนาจัด เลย ตอนแรกนึกว่าแต่ฝุ่นต้นไม้เนี่ยครับมันมอง คล้ายๆกับฝุ่นเลยแต่จริงๆมันก็คือหมอก หรือมันน้ำค้างอะไรสักอย่าง พอมันเยอะๆอย่างเงี้ยมัน กลั่นตัว อยู่บนเกาะบนกิ่งไม้ใบไม้ก็จะมีเสียงหยดป๊อกป๊อกป๊อกตลอดคืน ได้ยินไหม อย่างนี้เลย เปียกหมดเปียกครับ หมอกหนาจัดมากเปียกหมดเลย ดู เห็นเป็นไอน้ำเลย หยดน้ำ หกโมงหกโมงเช้าพอดีตอนนี้ เดี๋ยวก็ได้ย่างหมูแล้วเฮ้ย ได้ยินแต่เสียงเขาเรียกว่าหมอกใช่ไหมหล่นบนใบไม้เนี่ย ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กกันนะ
ทีแรกก็นึกว่าฝนนะ
เออ เสียงมันเยอะเกิน ขนลุก สภาพรถตอนเช้าก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งที่ฝนไม่ตก สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้คุณก็อยู่กับผม SoL Rider ในเช้าวันที่ ยี่สิบ นะครับ ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ที่ทุ่งแสลงหลวงนะ ตอนนี้เรามาดูสายหมอกกันนะ มีเสียงหมอกลั่นจากใบไม้ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลย ตอนนอนตอนกลางคืนนี่ สัมผัสได้เลยว่ามันมี น้ำค้างหรือว่าหมอกลง เพียบเลยนะครับ นี่ผมใส่เสื้ออะไรผมก็ไม่รู้ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงนั่นเองนะ
ใช่แล้วครับเจ็ดโมง
ราวๆเจ็ดโมงโอเคเราเพิ่งไปชมวิวสายหมอกมาก็คือตรงนั้นนะครับ
ครับ นู่นครับ
ซึ่งแบบโอ้โหวิวโคตรดี เราเดินมาดูหน่อยไหมหรือว่าไปเลย
เดินดูสักหน่อยครับสักหน่อย
เออไปไปไปเดินมา เดินมาชมนิดนึงนะครับ รถเยอะรถเพียบเลย โคตรแจ่มนะครับวิวตรงนี้
คนก็แจ่มครับ
<laughs> เจอคนแจ่มมาแล้ววันนี้ยังไม่เจอคนแจ่ม
นะฮะเสื้อขาวๆ
เอาละ
เปลี่ยนกล้องหน้านะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนไม่ได้อ่ะอย่างนี้แหละ
ได้อยู่นะ
<laughs> ได้ครับได้
เออเออ อากาศน่าจะประมาณสิบ
สิบเก้า
ปลายๆใช่ไหม
สิบแปดสิบเก้าองศา
เออสิบปลายๆก็กำลังเย็นดีไม่ได้หนาวจนเกินไป
ครับ
แต่ว่าหมอกลงหนาจัด
อื ม
หมอกอย่างจัดเลยตอนนี้
เพราะว่าทุ่งหญ้าสวาน่าเมืองไทยใช่ไหม
อืม แต่ว่าจริงๆมันจะมีอะไรนะทุ่งนั้นนางพญาใช่ไหม
ทางพญาเรารถเราไปไม่ไหวครับ
มัน มันเป็นแบบยังไงมันหมายถึงว่ามันมีน้ำมีโคลนเหรอ
ทางทุรกันดารหน่อยครับ
ทุรกันดาร
ครับ ครับ
ต้องเป็นโฟร์วิวใช่ไหม ดูบรรยากาศโดยรอบ เออเรา
อากาศเย็นๆนะเป็นถึงกับหนาวนะ
ไม่ไม่หนาวกำลังสบาย
ครับ
กำลังสบายเลยตอนนี้
ใคร มีแฟนก็รีบพาแฟนมานะครับ
อืม
<laughs>
ถ้าหนาวกว่านี้อยู่ยากนะผมบอกเลย
ครับ
อันนี้อากาศกำลังดี
อีกสักหน่อยก็ต้องไปหาอะไรรองท้องครับ
ฟาดละ รู้สึกว่าเราต้องไปย่างย่างหมูอีกอืม
หมู ย่างหมูกับข้าวต้มครับ
อืม
โอ้ย
ข้าวต้มเขามาส่งแล้วว่าไง
แทบ ไม่เห็น
แทบไม่เห็นอะไรเลย
เออ อันตรายนะขับรถแบบนี้ ระยะเห็นแค่สิบยี่สิบเมตรเอง
อืม
ไม่ไม่งอไม้กิมบอนเลย <laughs> แค่นี้ก็โอเคแล้ว
ใช่ไหม
ครับ
เออ เราแค่มีเนี่ยที่จับมือถือ
ครับ
แบบไม่เห็นรอยไม่เห็นการกระเพื่อมเลยนี่
อืม ใช่ครับ
เสียงอยู่นะ วิ่งดูวิ่งดูทดสอบ
วิ่งยังไม่กระเพื่อมเลย
ใช่ไหม อ่าตามมาตามมา เดี๋ยวเรามาทำการ ทำอะไรนะเอเราจะมาย่างหมูที่เหลือเมื่อคืนนะ อ๋ออันนี้ก็รู้สึกว่า เชื้อเพลิงเรานี่ไม่รู้จะใช้ได้ไหมเพราะว่า หมอกหนาจัดมาก เรามาเราจะมาเป็นคนดัง มันจะติดมาว่าโชดชื้นเลย เรามาดูในนี้หมูเราเป็นยังไงบ้างที่หมักทิ้งไว้ อ่าน้ำแข็งยังเหลือเป็นสภาพเป็นก้อนอยู่นะ โอ้โห ยังเหลือเป็นก้อนอยู่เลยน้ำแข็ง ปลอดภัยดี สามชั้นเน้นๆ โอเค โอ้ ใช้สิ่งที่มีให้คุ้มค่า มาม่าเป็นประโยชน์ในการดัง
ไม่ติดนะ
อืม
เปียก
มันเปียกเลยแหละ เอาหมามุ้ยใส่สิ เป็นไปได้นะหมามุ้ย ไอ้ที่ติดก็คือ สอง เอ็ม สิบหก อ่ะ ทาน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  ลองดู โอ้ เห็นไหมความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นนะดูสายโยลงไปดู <laughs> ก่อเตาใส่เต็นท์ <laughs> เฮ้ย happy ไหม <laughs> ก่อเตาใส่เต็นท์ไล่คนให้มันตื่น มันก็ยังนิ่งอยู่ เนื้อนี่ ย่างเมื่อคืนนี้ไม่เค็มใช่ไหมเอ หวังว่าจะไม่เค็มนะ <laughs> คืนเดียวรู้เรื่องครับ ดู มันโยงจากอีกคันหนึ่งไปคันหนึ่งเลย แมงมุมมึงเจ๋งแค่ไหนเนี่ย ทำงานกันไวเหลือเกิน ดูรถน้องแม็ก ดูกันเอาเอง คืนเดียวรู้เรื่องเนี่ยบอกไว้เลยนี่คือพึ่งก่อนะ เนี่ย ไปโอ้ ไฟกำลังดี ก่อนหน้านี้ไฟมันจะไม่ติด สามชั้น <laughs> มันระเบิดแน่ๆ ไฟท่วมแน่ๆสามชั้นแบบนี้ ย่างสามชั้น นอนไม่ตื่นใช่ไหมสายโย <laughs> เราไล่คน
ผ่อนไหมมาพักผ่อนเลย
ปลูกคนครับผม วิธีการปลูกคนหน้าเต็นท์ก็ต้องทำอย่างนี้แหละ
มาพักผ่อนเลย
เอาควันนี่ปลุกมันออกมา
ไม่ใช่อันนี้ อันนู้น
ร้อนไหมเอ
ไม่เท่าไหร่
พอได้นะ
นะ
ไฟมา ไฟมา โคตรเด็ด ภาพนี้โคตรเด็ด โอ้ยกูจะได้กินไหม ตอนเช้าๆกินหอมๆ ถ้าหอมก็ว่าไปอย่าง ออกมาแล้ว กูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว โอ้โห บาร์บีคิวพลาซ่าครับ เป็นไงบ้างเช้านี้
ออกกำลังกายดิ
ฝันดีไหมเมื่อคืน
ฝันดี
ฝันดีอยู่นะ
ฝันได้ปล่อยฝันว่าได้ปล่อยสายฟ้าขึ้นฟ้า
โอ้โหโอ้โห คาร์บอนเพียบ โอเค เออย่างล็อตใหม่ไป ประมาณนี้กำลังเตรียมดี
ข้างในเป็นไหนเป็นเม่นถึงทามาพระถาด
มันเหลือง
หั่นสวยๆ พวกเราจะไม่มีน้ำพริกน้ำจิ้มอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเราหมักค่อนข้างได้ที่แล้ว
เรื่องน้ำปลาบ่
อืมไม่ต้องแล้ว
เรื่องน้ำปลา
นายโยเปิดสักการะให้หน่อยสักชิ้น
มันมาห้องไว้ไว้อย่าง
เรามาขายข้าวหลาม
<laughs> เขาขายของก็จะมาโวยวายเลย
หาร้านเลย
<laughs> ผมว่าคุณมั่วแล้ว
หาร้าน เราเบ้าเอียงตัวนี้
อ่าอ่า ใจเย็นการกินโอ้ ไม่มีศิลปะอะไรเลย
มึงก็ไปอีก
มันเป็นยังไง พอได้อยู่ไหม
เค็มไหม
บ่ก็เดี๋ยว
โอเคอยู่นะไม่ต้องมีน้ำจงน้ำจิ้มนะ
มามา
โอ้โห
มันไหนไปอีกนี่เจ้านี่นี่ห้วยเลย
ไม่ต้อง กินแบบไม่เกรงใจฟ้าเกรงใจหมอกเลยเลย
มาพี่แก้วพี่แก้ว
โอ้ย หายตัวเองเห็นนะ อืม เลี่ยนมันมาก
มันทั้งนั้น
ๆมัน
สาม
สุดยอดสุดยอด โอ้ย่างเองกินเอง ต้องสุดต้องสุด
เบิ่น
อืม โปรแกรมอะไรยังไงหรือไม่มียังไงวันนี้
No plan
No plan The plan is no plan ชิ้นนี้คาร์บอนเพียบเลย
นี่ตรง อย่างเดียว
<laughs> โอ้
เอาออกนิดนึง
อู้เอาไปแล้วหนึ่งชิ้นเด็ดเด็ด แจ่ม โอ้โห ซาชิมิซาชิมิสามชั้น โอ้โห
อืม <laughs> ใช่เลย
อีกคำอีกคำ
<laughs> เอาชิ้นคาร์บอนนี่แหละ
โอเคโอเค สวดมันลงไป โอ้ยพอเลย
อืม
<laughs> กูไม่ถามแล้วอร่อยไหม คือถ้าตั้งใจมองตอนนี้จะเห็นเป็นละอองเล็กๆเลยนะครับชัดเจนเลยว่ามันมีละออง บินผ่านพวกเรา หมอนี่ก็ไม่สนใจอะไร จริงจังนะเกิน หน้าตาตื่นใหม่นี่
เอาแซนด์วิชมา
ทะยานใส่ของกินเลย
เอาแซนด์วิชมา รอจังหวะละไหมต้องมีการรอจังหวะไหม เออไม่ไม่ยาก
อย่างยังกินเลยตัว
บัว โอ้มันนอกดีวะ
คนในเมืองหน้าตาคนมาดูหน้าตาคนในเมือง
เมืองนู้นนี่นี่กันหนาในเมืองนี่
เดี๋ยว
อันนี้เป็นช็อกโกแลต
เอาหยิบขึ้นมาให้ดูใกล้ๆดิ
มันเป็นช็อกโกแลตมันเป็นช็อกโกแลต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูดูในไฟหน้าโคตรโหด
เป็นช็อกโกแลตอันนี้นะ
โอ้คาร์บอนเพียบ
ช็อกโกแลตมีโคคาร์บอนคาร์บอนอะไร
แสดงว่าต้องแกะแผ่นหน้าทิ้งเอานี่จัดการนี่ก่อน จัดการนี่ก่อน ผมจะได้กินเอาออกเอาเตาออกเอาเตาออก เอาเตาออก เดี๋ยว เอาเตาออก
ไอ้เหี้ยครับโคตร
เอาเตา
โคตรขี้ไปเลือด
เอาเตาออกก่อนเอาหยิบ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 เตาก่อน
สองสามมัน ไม่ต้องออกมันไม่ไม่หรอก
โอ้ โอเคเดี๋ยวเราต้องแคะคาร์บอนออกก่อน
ขี้บอกเฮีย
น่าสงสารอาหารเช้า
เฮ็ดจังไดล่ะที่ออกได้บ่เนี่ย
อะไรจะยกก็ยกทั้งอันเนาะ แป๊บนึง
ถูกแล้ว
วางไว้บนเขียง
อืม
จัดการเขียงเอ
ลมเข้าตา ยกมาหมี
แป๊บหนึ่ง
เอากระบอกญาติไหม
วางเลยครับวางเลย
เออมันติดนั่นไง เอาถุงออกอ่ะมันหิวถุงเลยเออ
มันสุกบ่ล่ะครับ
ถูก
สอยเลย
มากกว่ามาก
กรอบดี กูว่าเป็นมะเร็งตายเพราะทริปนี้แหละ โอ้สุกไม่สุกกูก็กินแล้ววะ ใจเย็นใจเย็นไม่โฟกัสยังไม่โฟกัสให้มันโฟกัสก่อนให้มันโฟกัสก่อนโอ้โหหลังละลายละลายในปากด้วยจัดหน่อย
อืม นี่ข้าวข้าวเหนียวนะ
นี่ก็เดี๋ยวนี่จบ ไอ้นี่อะไรก็ไม่รู้นี่
หอมอร่อย
อืมหอม
เดี๋ยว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 
เออใส่ใส่ใส่เป็น
เออก็แซม
แซมแซม
โอ้ยมันทำอะไรของพวกนี้นี่
ด้วยเดี๋ยว
โอ้ผู้มาเยือนโคตรโหด <laughs> ตอนนี้ผู้มาเยือนโคตรโหด ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็น แบบมีพิษนะหรือว่าขนมันแบบสลัดใส่คนแต่ว่าจริงๆก็ไม่ แตะได้แตะได้ มาเยือนที่เต็นท์
จับอะมันจับได้แต่ถ้า
เออ
แต่เอาแต่เอาแขนไปโดนอะมันผื่นขึ้นแน่
จริงเนี่ย
อืม จับมันจับได้แต่มือเรามันหนาแต่
อุ้ยล่วง
มือเรามันแขนโอ้ขนร่วงหมดแล้ว
โอ้ยคนล่วงอีหลี เออ
โอ
เดี๋ยว้ตายเดี๋ยวตาย
เจ้าไปหยิบมาซะเนาะ
ทำยังไงต้องทำยังไงกลัวมัน
มันดูดแล้วตัวนี้
กลัวมันตาย เดี๋ยวเดี๋ยว
ขนร่วงไปยอมนี่ <laughs> แม่นมานี่ตรงนี้ร่วงมานี่
ไม่ใช่ ดูดู
นี่มือ
อู้คุณเล่นเนี่ยเอาใกล้ใกล้หน้าสิ
มือมือ
ประมาณโยนใกล้หน้าคุณดี
แกน่า
โอ้เอาไปไปไว้ดีๆ มันปรับสภาพกับ ต้นไม้ที่มันอยู่ ทุ่งหญ้าสวรรณาแห่งเมืองไทยก็คือทุ่งแสลงหลวง
ใหญ่กุ๊บครับผม <laughs> แต่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้